บ๊อบบี้คุณต้องการอะไรถึงไปยุ่งกับพวกอันธพาลแบบนั้น
พวกมันพังหม้อฉันนะ
ใช่ลูกชายเธอยังทำให้พวกมันต้องจ่าย150 รูปีสำหรับหม้อของเธอด้วยนะ
ถูกเพ่งคุณหวังให้ฉันอยู่แบบแม่บ้านถ้าคนนอกทำลายทรัพย์สินของเราอย่างนั้นเหรอ
พวกนั้นมันอันธพาลนะบ๊อบบี้ถ้าเกิดเป็นอันตรายกับครอบครัวเราจะทำยังไงล่ะฮะ
โอ้พวกเขาพูดเหมือนฉันเลยนี่
อะไรนะครับ
พวกนั้นขู่ว่าจะทำร้ายสามีและลูกๆของเธอด้วยอ่ะ ฉันก็พูดอย่างนั้นแล้ว
แย่แล้ว บ๊อบบี้ เด็กๆอยู่ไหน
ไม่ต้องห่วงค่ะ พ่อส่งพวกเขาไปเรียนเมื่อเช้านี้
แล้วตอนนี้ใครจะส่งผมล่ะ
อะไรนะ
คือที่จริงแล้วผมคิดว่าผมไม่ค่อยสบายอะนะ เพราะรู้สึกเจ็บตาที่เมื่อวานโดนพวกนั้นตีผมก็เลยกะว่าวันนี้ผมจะลาป่วยซะหน่อย
ใช่แล้วฉันรู้มาฉันไปส่งคุณที่ออฟฟิศเองนะเร็วเข้า
ช่างมันเถอะ ผมไม่กลัวหรอกบ๊อบบี้ ผมพูดแบบนั้นเพราะท้องของผมมันปั่นป่วนตั้งแต่เช้าอ่ะโอ้โหมวนท้อง
แต่แค่เพิ่งบอกว่าตาแกเจ็บไม่ใช่เหรอลูก
ถูกต้องดูอย่างคุณคันนาสิ
เฮ้ย
เขาไม่เคยเจ็บปวดอะไรเลยเพราะเขาเป็นลูกผู้ชายและลูกผู้ชายไม่เคยรู้สึกเจ็บปวด
บ๊อบบี้ มันไม่ถูกนะ อย่าเอาแต่เทียบผมกับคันนาทุกเรื่องได้เมื่อถ้าวันไหนผมไม่ไหวผมจะ
อะไรนะ
ไม่กลับบ้านเราอีกเลยคอยดู
ไปไหนอะ
ไปออฟฟิศ
งั้นก็ไปเลยสิ อ๋อเดี๋ยวก่อน
ฮะ
เอาของว่างนี่ไปด้วยฉันทำถั่วกับชีสให้
ขอบคุณ
ไปอย่างระมัดระวังนะพักกูมีช้างตกมันอยู่บนถนนที่คอยยกรถสกูตเตอร์แล้วฟาดมันลงมากับพื้น
ทำไมมันจ้องเล่นงานสกูตเตอร์ล่ะครับ
ลูกรักช้างเชือกนั้นเคยขี่สกูตเตอร์ในคณะละครสัตว์ตั้งแต่คณะละครสัตว์ปิดตัวลงมันก็เฝ้ามองหาแต่สกูตเตอร์ของมันเนี่ย
แต่สกูตเตอร์คันนี้มันเป็นของผมไม่ใช่เหรอพ่อไม่ใช่ของช้าง
แล้วช้างมันจะรู้ได้ยังไงแล้ว
จริงด้วยผมจะระวังนะครับ
พระเจ้าอวยพรนะ
พระเจ้าช่วยรักษาเขาให้ปลอดภัยจากนักเลงผู้นั้นด้วยเถอะ ฉันจะสักการะท่าน11 รูปี
หยุดนะ
โอ้ เฮ้อคุณครับ คุณขวางทางผมอยู่นะครับ
เฮ้ยเพราะแกมาขับในทางของเราเว้ย
เดี๋ยวผมไม่ทำอะไรให้คุณ
นั่นเพราะ
อ๋อ
เมียของแก
เมียผมเหรอ
ใช่
เมื่อไหร่
ก็ตอนที่เธอช่วยมิตรไทยลานว่ายังไงเราเมียแกพยายามทำให้เรากลัวด้วยไม้กวาดของเธอ
หล่อนพูดว่าไงนะบาเดชีวิตบัดซบยังคงเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งเราจะทำให้ชีวิตของแกบัดซบเดี๋ยวนี้ละ
คือ คุณครับนั่นมันกล่องอาหารของผม
อืม
นั่นมันมื้อเที่ยงผมนะครับ
อ๋อเหรอ
เมียผมทำถั่วอบชีสกับเนยแข็งมาให้
มากิน
ผมขอข้าวเที่ยงคืนได้ไหมครับได้โปรด
ไม่สน
ขอชิมหน่อยนะขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย
นายกินด้วยสิบาเด
ครับ นี่มันของผมนะครับ
โอ้ยปาก
นี่คุณเหลือไว้ให้ผมหน่อยนะหมายถึงเนยชิ้นเล็กๆนะหรือไม่ก็ถั่วนิดนึงก็ยังดีนะครับ
หุบปาก เมียแกเอาเงินฉันไป150 รูปี
ใช่หล่อนมาไถเงินจากคนที่รีดไถเงินจากทุกคนอย่างนี้ได้ยังไงอายเขาจะตายอยู่แล้วเนี่ย
คือผมคิดว่าน่าจะมีการเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นนะครับหมายถึงผมว่าคุณเข้าใจผิดแล้วล่ะหมายถึงเธอไม่ใช่เมียผมอะ ขอบคุณนะ
อย่าหัวหมอไปหน่อยเลยนะ ฮะ
เย้ย คุณจะทำอะไรปล่อยผมไปเถอะไม่งั้นจะโดนคนว่าเอานะ คุณครับช่วยด้วยครับได้โปรด
ใครจะ
ไม่เกี่ยว
ช่วยผม
ช่วย
ไม่รู้เรื่องไม่อยากยุ่ง
ทีช่วยด้วยครับทุกคน
ใคร
ช่วยพลเมืองดีด้วยครับ
มีใครช่วยไหม ผ่านไปเลย
แกต้องการความช่วยเหลือก็โทรหาเมียแกสิ เมียแกมีความกล้าที่จะรีดไถเงินจากเราเนี่ย
โอเค ผมคงต้องทำอะไรสักอย่างสินะถ้าอย่างนั้นผมจะจ่ายให้คุณ150 รูปีจะได้หายกันดีไหม
เงียบไปเลย ไม่ใช่150ต้อง200ต่อจากนี้ไปก็ต้องจ่าย200ตอนขาไปและอีก200ตอนขากลับเว้ย
ไป200กลับ200วันละ400 รูปีเหรอเนี่ย
ต่อวัน
มันมากเกินไปนะครับไม่ยุติธรรมเลย
แกจะจ่ายหรือว่าจะ
อ๋อใจเย็นก่อนครับผมจ่ายก็ได้200นี่ครับ
จึกแล้วนะ
มันนี่ดีมากแกไปได้แล้วเราจะดูแกอยู่ที่นี่ตอนแกกลับแต่ใช่เลยเอามาอีก200นั่นขากลับอ่ะ
200
เอากล่องข้าวของแกแล้วก็ไปซะ
เหลือแต่กล่องละ
เข้าใจไหมไปเถอะพวกเรา
ไปเลยโชติสบายแล้ว
นี่
บ่ายสามมาดักอีก200
คือ อะไรเนี่ย
อุ้ย ดูมันอีกามันขี้ใส่นะครับ
เรื่องนั้นฉันรู้นะฉันอยากรู้ว่าอีกามันขี้ใส่รถฉันได้ยังไงกัน
แต่ผมไม่ใช่อีกานี่ครับมันจะรู้ได้ยังไงล่ะครับแต่ผมจะเช็ดให้ก็แล้วกัน
แล้วทำไมแกไม่เช็ดมันออกอ่ะ แกนี่มันขี้เกียจจริงๆทำไมไม่ห้ามอีกาล่ะ
ห้ามอีกาไม่ให้ขี้อย่างนั้นแหละครับคุณใช้ปากพูดหรือเปล่าเนี่ยฮะคุณจะมีปาฏิหาริย์ห้ามอีกาไม่ให้ขี้ได้เหรอครับ
โอ้ย ไอ้หน่อย
โอ๊ยโอ๊ย
ไปพ้นหน้าฉันเลยไป
โอ๊ย โอ๊ยครับ
ผมกำลังรู้สึกแย่มากตอนนี้
เอ๊ะเจ้ากำลังรู้สึกแย่เรื่องอะไรจริงไหม เจ้าเป็นคนมีครอบครัวแล้วนะ การยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นนะมันผิดนะภวันดาสผิดมากเลย ใจของเจ้าเปลี่ยนไปแล้วหรือยังไงกันเหรอฮะหรือว่านักเลงพวกนั้นสร้างปัญหาให้กับเจ้ามาหลายวันแล้ว นั่นคือเหตุผลที่เจ้าจึงสามารถเห็นอกเห็นใจพนักงานคนนี้ใช่ไหมล่ะ
ผมไร้ที่พึ่งนะศิวะ เหมือนกับรามลาน ไม่มีใครมาช่วยผม ไม่แม้แต่ท่าน
ภาวดาส ข้าเพียงช่วยพวกที่ช่วยเหลือตัวเองก่อนข้าถึงเข้าไปช่วยอีกทีหนึ่ง
แล้วผมต้องทำยังไง ชักมีดออกมาสู้เหมือนเขาน่ะเหรอ
<laughs> อย่างน้อยเจ้าควรจะต่อต้านพวกเขานะภวันดาส ความกล้าไม่ใช่แค่เจ้าจะยกมือขึ้นเจ้าต้องกล้าแม้แต่ เข้าไปหยุดยั้งผู้ที่อ่อนแอไม่ให้ถูกตีโดยไม่เป็นธรรมนะ
ผมควรทำยังไง ผมไม่มีพลังวิเศษเหมือนท่านนะศิวะผมไม่ใช่พระเจ้าแบบท่านนะไม่ใช่
ไม่มีใครเป็นพระเจ้าหรอกภาวดาส ยกเว้นเจ้า ข้าต้องบอกเจ้า ข้าจะอยู่กับเจ้าและเจ้าจะอยู่กับข้า ถ้าจิตใจเต็มไปด้วยความมุ่งหวังความซื่อสัตย์ และความมั่นใจในตนเอง มนุษย์ทุกคนมีพระเจ้าอยู่ในตัวเขาแล้วภวันดาส พระเจ้าอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคน พระเจ้าอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคน <laughs>
คุณกาลิยา วันนี้คุณตายไปแล้ว
หืม
ผมพูดด้วยความเสียใจอย่างสุดซึ้งว่าผมจะไม่สามารถปาก้อนหินใส่กรอบรูปของคุณ
หืม
และผมจะไม่สามารถทำร้ายคุณได้ เพราะว่าการเคารพคนตายคือวัฒนธรรมของประเทศของเราที่ทำสืบต่อกันมาช้านานโดยไม่คำนึงถึงความชั่วร้ายที่ผู้ตายอาจเคยเป็น
อะไรนะบีดีมันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม
ทำไมถึงวางพวงมาลัยที่รูปคุณกาลิยาล่ะ
กรอบรูปที่วางพวงมาลัยของบุคคลนั้นคือผู้ที่สูญเสียการต่อสู้ เพื่อชีวิตของเขา
ฮะ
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 ผมต้องกล่าวด้วยความเศร้าที่คุณกาลิยาได้ล่วงลับไปแล้ว
อะไรนะ
คุณพูดอะไรของคุณเนี่ยฮะ
อะไรนะโอ้ย
คุณกาลิยาไม่กลับมาแล้ว
คุณพูดอย่างกับว่าคุณกาลิยาไปแล้วไปรับอย่างนั้นแหละ
วันนี้เป็นวันแรกของเขาอัทรา เขาจากเราไปแล้ว เพื่อนๆมาสวดให้คุณกัลยากันเถอะ ขอให้วิญญาณของเขานั้นไปสู่สุคติ ว่าตามผมนะ เฮ้ยกัลยา
เฮ้กัลยา
คุณเป็นคนดี
คุณเป็นคนดี
เราถูกบังคับให้พูดแบบนี้
เราถูกบังคับให้พูดแบบนี้
ด้วยความสัตย์คุณไม่ใช่มนุษย์
ด้วยความสัตย์
เราถูกบังคับให้พูดแบบนี้ หลังจากการตายของคุณพวกเราพนักงานทีทูเต็มไปด้วยความเศร้าโศกอย่างสุดซึ้ง
เราถูกบังคับให้พูดแบบนี้
เราจะสงบเงียบสักครู่เพื่อให้เขาพักผ่อนอย่างสงบ ผมว่าวินาทีครึ่งก็น่าจะเพียงพอแล้วหลับตา ลืมตา เมธา
ว่าไง
แจกขนมปังศักดิ์สิทธิ์
แล้วทำไมมีการแจกขนมปังศักดิ์สิทธิ์อ่ะเฮ้ยโอ้โห
คุณกัลยาเจ้านายของเรา เขาตายแล้วครับ
กัลยาตายแล้วเหรอ
ครับ
แล้วที่ยืนต่อหน้านายผีหรือไงฮะ
หาอุ้ย คือ
คุณยังไม่ตายเหรอคะเค แต่ว่าเราได้ข่าวเกี่ยวกับการตายของคุณนะคะ
ได้ข่าวมั่วๆจากใครเหรอพวันดัสครับเขานี่แหละ มันเรื่องอะไรกันพวันดัสโอ้ชัดเลย นี่อะไรฮะ คิดจะก่อกวนแล้วยังไงกัน
เมื่อเช้า คุณตบรามลาน โดยที่เขาไม่มีความผิด คนที่ไม่มีหัวใจเท่านั้นที่สามารถทำแบบนั้นได้ เพียงเพราะรามลานจน รูปร่างเตี้ย คุณก็ตบเขาได้เลย เพราะเขาไม่สามารถตอบโต้ได้ ถ้างั้นลองทำคนอื่นลองตบโทนี่ หรือซิติดู แล้วคุณจะรู้ว่าการตบที่แท้จริงคืออะไร ตอนนี้คุณได้สูญเสียความเคารพนับถือจากผมไปแล้ว วันนี้คุณตายแล้วเจ้านาย ขอให้โชคดี ขอพระเจ้าอวยพรวิญญาณของคุณ
นี่คือโอ้โห
บิดี
นมัสการพระรามนมัสการบ๊อบบี้อาหารเสร็จหรือยังล่ะฮะ
อีกเดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะพ่อ
วันนี้พักกูจะกลับค่ำเหรอ
ไม่รู้ค่ะพ่อเขาโทรมาแล้วว่าจะกลับภายใน15 นาทีนี้แหละค่ะ
โอเค ทั้งคู่เลยนะเคเบิลกับโทรทัศน์ก็ใช้ไม่ได้ ฉันไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วเนี่ย
ว่างไหมครับปู่
บอกปู่มาก่อนแล้วจะรู้ว่าว่างไม่ว่าง
ช่วยผมทำการบ้าน
เอามานั่งนี่เลยมา นั่งก่อนนะ ทีนี้บอกปู่สิว่าจะให้ทำอะไร
เขียนชื่อปู่ย่าตายายของผมและปู่ย่าทวดด้วยครับ
ได้เลยหลานปู่จะช่วยเธอด้วยความรวดเร็วที่เราจะทำก็คือปู่จะเขียนลงและเธอจดจำพวกเขา อันดับแรกชื่อคุณปู่ทวดของเธอก็คือจรันดาสชาวบีจำไว้ดีๆนะ จำได้หรือเปล่า
เขาชื่ออะไรนะ
จรันดาสชาวบีไงชื่อคุณย่าทวดเธอคือสกุลตลารานีชาวบี
ชื่อของคุณย่าคืออะไรอ่ะ
หลานรัก เราเรียกเธอว่าวิโมแต่ความจริงชื่อของเธอก็คือ วิมาลารานีชาวบี
วิมาลารานีชาวบีปู่ชื่ออะไรเหรอครับ
หลานรักอย่าถามว่าปู่ชื่ออะไรเพราะปู่ยังอยู่ยังไม่ได้ไปสวรรค์เข้าใจไหม
แล้วทำไมปู่ถึงบอกชื่อคนอื่นให้รู้อ่ะ
โอ้หลานรักผู้ที่ล่วงลับไปแล้วพูดได้ว่าต้องมีชื่อแต่ปู่ยังไม่ล่วงลับนี่
แล้วเมื่อไหร่ปู่จะตายอ่ะ
ว้าย ทำไมปู่ถึงควรตายเล่าฮะหลานแค่จำชื่อที่ปู่จะให้จำชื่อของปู่ก็คืออมตะรามชาวบี
อาตมาหมายถึงอะไรครับปู่
หลานรักเอ๋ยอมตะคือ บางสิ่งที่ถูกฝังอยู่ในกายของเรา
แต่ปู่อยู่ข้างนอก
โอ้โยหลานรักคนที่ตายแล้วก็จะเป็นอัตมะนะ
งั้นปู่ก็ตายแล้ว
ตายซะที่ไหนเรานั่งหายใจอยู่เนี่ย
งั้นปู่กลายเป็นอาตมาได้ไงอ่ะ
หลานรัก ปู่ไม่เครียดไม่ได้กลายเป็นอัตมะนะปู่ชื่ออัตมะนะ
แต่คนกลายเป็นอาตมาหลังความตายไม่ใช่เหรอ
แต่หลานรักอัตมะมีอยู่แม้ก่อนที่จะตาย เธอเข้าใจไหมอัตมะมีแบบที่แตกต่างกัน
งง
อัตมะที่ดีคือมนุษย์อัตมะที่ไม่ดีคือผี
แล้วปู่เป็นอาตมาแบบไหนกันครับ
ปู่เกิดเป็นมนุษย์ปู่เป็นอัตมะที่ดี
อาตมาแบบไหนที่ผมเป็นครับ
เธอเหรอ โอ้สวัสดีครับเธอคือปารามัทมะ
ปรมัตถมะคืออะไรครับปู่
พ่อของทุกๆคน
ผมเป็นพ่อของปู่เหรอครับ
โอ้โหบ๊อบบี้
คะคุณพ่อ
ช่วยพ่อด้วยสิลูก
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
บาลูกันมันจะกลายเป็นพ่อฉันอยู่แล้วเนี่ย
อะไรนะ บาลู ลูกจะกลายเป็นพ่อของปู่ไม่ได้หรอกนะ ลูกยังเล็กมากสำหรับเรื่องนี้
แต่ผมแค่กำลังทำการบ้านของผมเท่านั้นน่ะ
โอเคทำต่อไปเถอะ
บาลู เธอไม่ควรสร้างปัญหาให้ปู่นะ มานี่ ฉันจะช่วยเธอเอง
ไปจ้ะ
โอ้พระเจ้า เด็กสมัยนี้กลายเป็นอะไรไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยพ่อหิวจังเลยพ่อแปลกใจจังแล้วพักกูติดอยู่ที่ไหนป่านนี้ไม่กลับอีก
ฉันไม่รู้ค่ะพ่อเขาได้โทรมาบอกว่าจะใช้เวลา15 นาที แปลกจังอะไรทำให้เขานานขนาดนี้นะ
เฮ้ยนายมาแล้วพวันดาสนายมาช้านั่นเนี่ย
เฮ้ย
ทำแล้วเครียดเดี๋ยวก็ราคาขึ้นหรอก
เร็วเข้าจ่ายมา200
ข้าผ่านทางขากลับไง
นี่คุณครับปล่อยให้ผมไปเถอะได้โปรดหลีกทางให้หน่อย
พี่เห็นไหมเขากำลังโกรธอุ้ยกลัวจังเลยกลัวจังเลยครับ
เรากลัวจังเลย
แสดงท่าโกรธของเราให้เขาดูหน่อยสิ เฮ้ยโกรธแล้ว
เฮ้ย นี่
เฮ้ย
ปล่อยผมเถอะนะครับ
ถอดหมวกกันน็อกของมันออกมาเดี๋ยวนี้ เราโกรธแล้ว
เฮ้ย นี่คุณ
อะไร
ผมไม่อยากใช้ความรุนแรง ปล่อยผมไป ผมกำลังขอร้องคุณดีๆผมจะไม่จ่ายอะไรทั้งนั้น
ไม่จ่ายเหรอ
ไม่ทั้งนั้น
กล้าได้ยังไง
ไม่จ่ายไว้
เอารถมันมา
เฮ้ย
เอารถมันมาให้ได้เลยเอารถมันมา
โอ้ยนี่มันรถผมอะ ผมไม่ให้หรอกนี่มันรถผมอะ
ลงจากรถ
บอกให้ปล่อย
ลงเดี๋ยวนี้นะเว้ย
ปล่อยผมไปเถอะ
ลงจากรถสิ
ปล่อยผมเดี๋ยวนี้
ฉันจะอัดแก
ใช่เอาเลยเอาเลย
อย่าอวดฉลาดนะนะเฮ้ย
ปล่อยสิ เฮ้ย
โอ้มันกล้ามันกล้า
เฮ้ยซ่า
ไม่
เอ้ย
ซ่ามี
ปล่อยเหรอฮะ
นี่
ผลักมีผลักเฮ้ย
นี่
ไม่ปล่อยใช่ไหม
โอ้ยลงจากรถเดี๋ยวนี้
อัดมาเลยพี่อัดมาเลย
เราจะยึดรถแก
จัดการมาเลยพี่จัดการมัน
ไม่ให้ยึดไว้
ลงมาสิ
เลย
เฮ้ย โอ้ยไม่ลงใช่ไหม
เอาเลยเอาเลย
ไม่ลงอะ
อย่านะ
โดนแล้ว
เกิดอะไรขึ้นกับเขาเนี่ย
พักกูพักกู
พวันคะ ใครก็ได้ขอน้ำหน่อย ใครก็ได้ช่วยทีเถอะ
ฮ่าฮ่าฮ่า แกอยู่ในโลกของความเป็นจริงแล้วใช่ไหมล่ะฮะเฮ้ แกมีไอ้แก่ผู้กล้าหาญมาด้วยเหรอ ใครจะมาช่วยแก ฮะใครใคร ใครมีปัญญาช่วยเขาหรือเปล่า
โอ้คือ
ฮะ แกมาจากไหนกันเนี่ย ฮะโอ้ย
เฮ้ย เอาพี่
ใคร หมัดใคร
โอ้
หมัดใครไม่ทราบชื่อ โอ้ย ใครอะ
เฮ้ย อ้อโอ้ย
เฮ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
แกเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
ฉันเป็นผู้กำกับของลักเนา จากวันนี้เป็นต้นไปแกไม่เพียงจะต้องหนีไปจากที่นี่แต่แกจะไม่ได้เห็นอะไรในเมืองนี้อีกเลย คุณทิวารี
ครับผม
โทรแจ้งสถานีตำรวจแล้วนำตัวพวกเขาไปที่ทำงานของผม
ครับผม
โอ้ย เจอของแข็ง
ไปแล้วทุกคน
ได้โปรดลุกขึ้นเถอะ
คุณไม่ต้องห่วงนะเขาแค่หมดสติเขาจะไม่เป็นอะไรหรอก เอาใครก็ได้เอาน้ำมาถ้าอยากช่วยพวกเขา มันไม่จำเป็นจะต้องเสียเงินนี่นะจริงไหมโอ้จริงด้วยจริงด้วยไป
โอ้
ขอบคุณมากนะคะ
คุณไม่ต้องขอบคุณผมหรอก ที่จริงผมมาหาพวันดัส เขาเป็นเพื่อนสมัยเรียนของผม
จริงเหรอคะ
ครับ ผมมาร่วมงานแต่งในเมืองนี้ แล้วผมก็พอมีเวลาว่างเลยคิดจะมาพบกับพวันดัส ตอนนี้ผมต้องไปแล้ว
คุณครับ อย่างน้อยก็พบกับพักกูก่อนไป
ผมได้พบเขาเรียบร้อยแล้วซึ่งมันถูกที่ถูกเวลาจริง
แต่เขาไม่ได้พบคุณเลย
ๆไม่นานเขาจะพบผม ผมลาก่อนนะครับ
เดี๋ยวครับ ถ้าพักกูถามเราว่าไปเจอใครมาเราจะบอกเขาอย่างไงว่าเจอใครเหรอครับ
บอกเขาไปว่าโบนัสวัดปาจีมาหาเขา
โอ้โหชื่อจำยากด้วย
บูนาถวาดปาจีผู้กำกับลักเนา แต่ผมไม่มีเพื่อนคนไหนชื่อนี้เลยนี่นะ
ฉันรู้ค่ะ แล้วคุณคิดว่าเขามาช่วยคุณโดยไม่มีเหตุผลอย่างนั้นเหรอ
บ๊อบบี้ <laughs> ผมพูดเรื่องจริงนะ ผมไม่รู้จักใครที่ชื่อบูนาถเลยผมไม่รู้จักเขา
สติของคุณยังไม่กลับมาเพราะรอยช้ำบนหัวคุณแน่เลย พ่อคะช่วยโทรตามหมออีกทีค่ะ เดี๋ยวฉันจะเอาผ้าร้อนมาประคบให้คุณนะ
บูนาถวาดปาจี
ชังก้ามหาเทพโบเลพุทธนาถเรียกข้าด้วยชื่อไหนก็ได้ที่เจ้าต้องการ
ศิวะ จะเป็นใครได้
พวันดาส
ศิวะ
เป็นไงบ้างพวันดาส
นั่น ไม่ใช่ท่านเหรอ
ใครเหรอ
คนที่เข้ามาช่วย ผมเอาไว้อะ
<laughs> นั่นไม่ใช่ข้าหรอกพวันดาส นั่นใครก็ไม่รู้เขาชื่อ บุญนาถวาชปาจี
ผมไม่รู้จักใครที่ชื่อบูนาถวาดปาจีเลย
เป็นไปไม่ได้หรอก ที่เจ้าจะจำเขาไม่ได้
ผมจำทุกอย่างได้สิวะ ผมรู้ ว่าคนนั้นคือท่าน บอกมา บอกมาสิวะ
ข้าอยู่ข้างในทุกคนพวันดาส อยู่ภายในตัวเจ้า บับบี้เมียของเจ้า และตัวของพ่อเจ้า ถ้าจิตใจเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ความซื่อสัตย์ ความมั่นใจในตนเอง และการเสียสละ จงจำไว้นะพวันดาสว่า พระเจ้าจะสถิตอยู่ในทุกๆคนพวันดาส พระเจ้าสถิตอยู่ในทุกๆคนพวันดาส